หมายเลข 9559 เป็นการผสมผสานพลังงานของเลข 9 และเลข 5 เข้าด้วยกัน หมายเลข 9 เกี่ยวข้องกับความรัก การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พลังงานสากล ภูมิปัญญาภายใน ความมีสิทธิเสรีภาพ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตให้ผู้อื่น หมายเลข 9 เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เส้นทางชีวิตและภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ เกี่ยวข้องกับการรับใช้มนุษยชาติ ผ่านทักษะและความสามารถตามธรรมชาติของคุณ คุณสามารถทำงานช่วยยกระดับจิตใจผู้อื่นในทางบวก ให้คุณสนใจเฉพาะสิ่งที่มีความหมายที่ให้พลังงานเชิงบวกเท่านั้น ส่วนหมายเลข 5 เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล คุณมีความหลากหลาย ความเก่งกาจ ความเฉลียวฉลาด และคุณเป็นแรงจูงใจในความก้าวหน้าแก่ผู้อื่น คุณมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่น มีความเป็นกันเอง และคุณมีความร่าเริง ความกล้าหาญอยู่ในตัว หมายเลข 5 เป็นข้อความที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สำคัญ อยู่กับคุณตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีมากมายให้กับคุณ เทวดาแนะนำให้คุณมองไปที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ด้วยทัศนคติที่ดี ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเทวดาประจำตัว ให้เขาแนะนำความหมายต่างๆ ให้เขานำทางการดำรงชีวิตมาถึงคุณ เขาก็แนะนำคุณตลอดเวลา และคอยส่งพลังงานส่งกำลังใจมายังคุณ 9559 เมื่อคุณเจอหมายเลขชุดนี้ คือเทวดาแนะนำให้คุณปลดปล่อยพลังงานเก่าๆทิ้งไป และให้รู้ว่าหน้าที่สำคัญของคุณ คือให้คุณรู้ว่าพลังงานใหม่จะเข้ามา และสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ขอให้คุณจงมั่นใจและไว้วางใจ